อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำกะเพราหมูยอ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 นะคะ ก็ทำเองกินเองนะคะ ก็ตามสไตล์บ้านๆนะคะ ก็ง่ายๆสไตล์เราเองนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาน้ำมันแล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมลงไปนะคะ นี่นะคะ พอพริกแกงได้ที่เดี๋ยวเราเอาหมูยอเทลงไปเลยนะคะ นี่เนาะก็เป็นหมูยอที่เราเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เทลงไป นี่นะคะ เนาะคนไป หมูยอเขาสุกอยู่แล้วล่ะค่ะ เพียงแต่เราเอามาให้มันเข้ากับพริกแกง เดี๋ยวเราจะเร่งไฟสักหน่อยนะคะ พอดีอ่อนไฟไว้ ค่ะ เราเร่งไฟแล้วก็ คนไปเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ นี่นะคะ เราก็เตรียมใบกะเพราไว้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ปรุงรส น้ำปลาผงชูรสลงไปนะคะ นี่นะคะ เราก็คน ปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็ใส่กะเพราลงไปเลยนะคะ แล้วก็คน เป็นอันเสร็จพิธี เดี๋ยวชิมได้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ น่ากินมาก